สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน สิบหก ประโยคภาษาจีน ขอเป็นแฟนค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย เรามาดูที่คำศัพท์กันก่อนนะคะ 男朋友男朋友แปลว่าแฟนที่เป็นผู้ชายค่ะ 男แปลว่าผู้ชาย 朋友แปลว่าเพื่อน เพื่อนที่เป็นผู้ชายนะคะ 男朋友ก็คือแฟนผู้ชายค่ะ ต่อมา 女朋友女朋友แปลว่าแฟนที่เป็นผู้หญิงค่ะ 女แปลว่าผู้หญิง 朋友แปลว่าเพื่อน เพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็คือ 女朋友แปลว่าแฟนที่เป็นผู้หญิงค่ะ คำศัพท์คำต่อมา ฐานเลี่ยนอ้าย ฐานเลี่ยนอ้าย แปลว่าคบหาเป็นแฟน ฐานนะคะ แปลว่าพูดคุยค่ะ เลี่ยนอ้าย แปลว่ามีความรัก ฐานเลี่ยนอ้าย แปลว่าคบหาเป็นแฟน คำศัพท์ต่อมา จุ้ยฉิว จุ้ยฉิว แปลว่าตามจีบ จุ้ยแปลว่าตามค่ะ ฉิว แปลว่าขอร้อง จุ้ยฉิวรวมกัน แปลว่าตามจีบ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง你可以和我谈恋爱吗你可以和我谈恋爱吗แปลว่าคุณจะคบกับผมได้ไหม 你แปลว่าคุณ 可以แปลว่าสามารถ 和แปลว่าและค่ะ 我แปลว่าฉัน 谈恋爱ก็คือคบกันในฐานะที่เป็นแฟนนั่นเอง มะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ你可以和我谈恋爱吗ก็จะแปลว่าคุณจะคบกับผมได้ไหม ประโยคที่สอง你可以做我女朋友吗你可以做我女朋友吗แปลว่าคุณเป็นแฟนผมได้ไหม你แปลว่าคุณค่ะ可以แปลว่าสามารถ做แปลว่าทำ我แปลว่าฉัน女朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิง女แปลว่าผู้หญิงค่ะ朋友แปลว่าเพื่อน女朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิงมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามค่ะ你可以做我女朋友吗ก็จะแปลว่าคุณเป็นแฟนผมได้ไหม ประโยคที่สาม你可以做我男朋友吗你可以做我男朋友吗แปลว่าคุณเป็นแฟนฉันได้ไหม你แปลว่าคุณค่ะ可以แปลว่าสามารถ做แปลว่าทำ我แปลว่าฉัน男朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้ชาย男แปลว่าผู้ชาย朋友แปลว่าเพื่อน男朋友ก็คือเพื่อนที่เป็นผู้ชายก็คือแฟนที่เป็นผู้ชายนั่นเองมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ你可以做我男朋友吗ก็จะแปลว่าคุณเป็นแฟนฉันได้ไหม ประโยคที่สี่你愿意做我女朋友吗你愿意做我女朋友吗แปลว่าคุณยินดีเป็นแฟนผมไหม你แปลว่าคุณค่ะ愿意แปลว่ายินดี ยินยอม หรือว่าสมัครใจ จั่วแปลว่าทำ我แปลว่าฉัน女朋友ก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิงค่ะมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถาม你愿意做我女朋友吗ก็จะแปลว่าคุณยินดีเป็นแฟนผมไหม ประโยคที่ห้า我们在一块吧我们在一块吧แปลว่าพวกเรามาคบกันเถอะ我们แปลว่าพวกเราค่ะ在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่一块แปลว่าด้วยกัน在一块ก็คืออยู่ด้วยกันปะแปลว่าเถอะนะคะ我们在一块吧ก็จะแปลว่าพวกเรามาคบกันเถอะ ประโยคที่หก你是我的初恋我们交往好吗你是我的初恋我们交往好吗แปลว่าคุณคือรักแรกของผม เราเป็นแฟนกันดีไหม你แปลว่าคุณค่ะซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ หรือแปลว่าใช่ก็ได้我แปลว่าฉันเตอะแปลว่าของ初恋แปลว่ารักแรก我们แปลว่าเรา หรือว่าพวกเราก็ได้นะคะเจียวหวังแปลว่าไปมาหาสู่กัน หรือว่าเป็นแฟนกันนั่นเองห่าวแปลว่าดี มะแปลว่าไหมห่าวมะก็คือดีไหม你是我的初恋我们交往好吗ก็จะแปลว่าคุณคือรักแรกของผม เราเป็นแฟนกันดีไหม ประโยคที่เจ็ด要不我们试试交往吧要不我们试试交往吧แปลว่าไม่อย่างนั้น พวกเราลองเป็นแฟนกันเถอะ要不แปลว่าไม่อย่างนั้น หรือว่าถ้าไม่งั้น我们แปลว่าพวกเราค่ะซื่อๆแปลว่าลองเจียวหว่างก็คือไปมาหาสู่กัน หรือว่าคบกันเป็นแฟนนั่นเองปะแปลว่าเถอะนะคะ要不我们试试交往吧ก็จะแปลว่าไม่อย่างนั้น พวกเราลองเป็นแฟนกันเถอะ ประโยคที่แปด师兄能跟我交往吗师兄能跟我交往吗แปลว่ารุ่นพี่คบกับฉันได้ไหม师兄แปลว่ารุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายนะคะ能แปลว่าสามารถเกินแปลว่ากับค่ะ我แปลว่าฉันเจียวหว่างก็คือไปมาหาสู่กันหรือว่าคบกันเป็นแฟนนั่นเองมะแปลว่าไหมค่ะใช้กับประโยคคำถาม师兄能跟我交往吗ก็จะแปลว่ารุ่นพี่คบกับฉันได้ไหม ประโยคที่เก้า我暗恋你很久了我暗恋你很久了แปลว่าฉันแอบรักคุณมานานแล้ว我แปลว่าฉันค่ะ暗恋แปลว่าแอบรัก暗แปลว่ามืดเลี่ยนแปลว่ารักค่ะ暗恋ก็คือแอบรักหนีแปลว่าคุณเขินแปลว่ามากจิ๋วแปลว่านานเขินจิ๋วก็คือนานมากเหลอะแปลว่าแล้ว我暗恋你很久了ก็จะแปลว่าฉันแอบรักคุณมานานแล้ว ประโยคที่สิบ我已经爱上你了爱上你是我最幸福的事我已经爱上你了爱上你是我最幸福的事แปลว่าฉันตกหลุมรักคุณแล้ว การได้ตกหลุมรักคุณ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดของฉัน我แปลว่าฉันค่ะ已经จุดจุดจุด了แปลว่าแล้วอ้ายแปลว่ารักอ้ายสร้างหนีก็คือตกหลุมรักคุณหนีแปลว่าคุณนั่นเองอ้ายสร้างหนีก็คือตกหลุมรักค่ะซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือหรือแปลว่าใช่ก็ได้我แปลว่าฉัน จุ้ยแปลว่าที่สุดซิ่งฝูก็คือมีความสุข จุ้ยซิ่งฝูก็คือมีความสุขที่สุด เตอะแปลว่าของ ซื่อแปลว่าเรื่องหรือว่าเรื่องราวนั่นเอง我已经爱上你了爱上你是我最幸福的事ก็จะแปลว่าฉันตกหลุมรักคุณแล้ว การได้ตกหลุมรักคุณ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสุขที่สุดของฉัน ประโยคที่สิบเอ็ด我被你迷住了你要负责我我被你迷住了你要负责我แปลว่าฉันหลงคุณเข้าแล้ว คุณต้องรับผิดชอบฉันนะ我แปลว่าฉันค่ะ被แปลว่าถูกหนีแปลว่าคุณหมีจู้แปลว่าหลงไหลหรือว่าหลงเสน่ห์เหลอะแปลว่าแล้วเย่าแปลว่าต้องฟู่เจ๋อแปลว่ารับผิดชอบ我被你迷住了你要负责我ก็จะแปลว่าฉันหลงคุณเข้าแล้ว คุณต้องรับผิดชอบฉันนะ ประโยคที่สิบสอง你是我的人当我女朋友吧你是我的人当我女朋友吧แปลว่าเธอเป็นคนของฉัน เป็นแฟนฉันเถอะหนีแปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอก็ได้นะคะซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ หรือแปลว่าใช่หวอแปลว่าฉัน เตอะแปลว่าของ เหรินแปลว่าคน ตางแปลว่าเป็นหวอแปลว่าฉันค่ะหนีเผิงเหย่อก็คือแฟนที่เป็นผู้หญิง ปะแปลว่าเถอะเป็นคำลงท้ายเสียง你是我的人当我女朋友吧ก็จะแปลว่าเธอเป็นคนของฉัน เป็นแฟนฉันเถอะ ประโยคที่สิบสาม 请你给我一次爱你的机会好吗？也许我不是最好的，但是一定是最爱你的。我们在一起吧。请你给我一次爱你的机会好吗？也许我不是最好的，但是一定是最爱你的。我们在一起吧。แปลว่า ขอให้คุณให้โอกาสผมได้รักคุณสักครั้งได้ไหม บางทีผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่ว่าเป็นคนที่รักคุณมากที่สุดแน่นอน พวกเราคบกันเถอะ 请แปลว่าได้โปรดหรือว่ากรุณานะคะ 你แปลว่าคุณ 给แปลว่าให้ 我แปลว่าฉัน 一แปลว่าหนึ่ง 次แปลว่าครั้ง 一次ก็คือหนึ่งครั้ง 爱แปลว่ารัก 你แปลว่าคุณ 的แปลว่าของ 机会แปลว่าโอกาสค่ะ 好吗แปลว่าดีไหม 也许แปลว่าบางที หรือว่าอาจจะก็ได้ 我แปลว่าฉัน 不是แปลว่าไม่ใช่ 最แปลว่าที่สุด 好แปลว่าดี 最好ก็คือดีที่สุด 但是แปลว่าแต่ว่า 一定แปลว่าแน่นอน 最แปลว่าที่สุดค่ะ 爱แปลว่ารัก 最爱ก็คือรักที่สุด 你แปลว่าคุณ我们แปลว่าพวกเราค่ะ 在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่ 一起แปลว่าด้วยกัน 在一起ก็คืออยู่ด้วยกัน ปะแปลว่าเถอะค่ะ เป็นคำลงท้ายเสียง 请你给我一次爱你的机会好吗？也许我不是最好的，但是一定是最爱你的。我们在一起吧。แปลว่า ขอให้คุณให้โอกาสผมได้รักคุณสักครั้งได้ไหม บางทีผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แต่ว่าเป็นคนที่รักคุณมากที่สุดแน่นอน พวกเราคบกันเถอะ ประโยคที่สิบสี่我喜欢你，我真的很喜欢你，给我一个机会照顾你吧。我喜欢你，我真的很喜欢你，给我一个机会照顾你吧。แปลว่าผมชอบคุณ ผมชอบคุณมากจริงๆ ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณเถอะนะ我แปลว่าฉันค่ะ喜欢แปลว่าชอบ你แปลว่าคุณ真的แปลว่าจริงๆ很แปลว่ามาก喜欢แปลว่าชอบนะคะ你แปลว่าคุณ给แปลว่าให้我แปลว่าฉัน一แปลว่าหนึ่งก็เป็นคำลักษณะนามของจีฮุยจีฮุยแปลว่าโอกาสเจ้ากู้แปลว่าดูแลหนีแปลว่าคุณปะแปลว่าเถอะใช้เป็นคำลงท้ายเสียงนะคะ我喜欢你，我真的很喜欢你，给我一个机会照顾你吧。ก็จะแปลว่าผมชอบคุณ ผมชอบคุณมากจริงๆ ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณเถอะนะ ประโยคที่สิบห้า我想和你在一起对你好对你笑让你是最幸福的人我想和你在一起对你好对你笑让你是最幸福的人แปลว่าผมอยากคบกับคุณ ทำดีกับคุณ ยิ้มให้คุณ ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุด我แปลว่าฉันค่ะ เสียงแปลว่าอยาก เหอแปลว่าและ หนีแปลว่าคุณ ใจอีฉีก็คืออยู่ด้วยกัน ในที่นี้ก็คือแปลว่าคบกันนะคะ ตุ้ยแปลว่าต่อ หนีแปลว่าคุณ หาวแปลว่าดี ตุ้ยนี้หาวก็คือทำดีกับคุณนั่นเอง ตุ้ยก็คือต่อ หนีแปลว่าคุณ เซี่ยวแปลว่ายิ้ม ตุ้ยหนีเซี่ยวก็คือยิ้มให้คุณ หรือว่ายิ้มกับคุณนั่นเอง ร่างแปลว่าทำให้ หนีแปลว่าคุณ ซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ หรือแปลว่าใช่ จุ้ยแปลว่าที่สุด ซิ่งฝูก็คือมีความสุข จุ้ยซิ่งฝูก็คือมีความสุขที่สุด เตอะแปลว่าของ เหรินแปลว่าคน我想和你在一起对你好对你笑让你是最幸福的人ก็จะแปลว่าผมอยากคบกับคุณ ทำดีกับคุณ ยิ้มให้คุณ ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ประโยคที่สิบหก我们已经认识几年了，你知道吗？认识你的这些日子是我这辈子最难熬的时间。我不想再这样下去了。今天我要跟你表白，只想对你说我爱你，我们交往吧。我们已经认识几年了，你知道吗？认识你的这些日子是我这辈子最难熬的时间。我不想再这样下去了。今天我要跟你表白，只想对你说我爱你，我们交往吧。แปลว่าเรารู้จักกัน สองถึงสาม ปีแล้ว คุณรู้ไหม วันเวลาเหล่านี้ที่รู้จักคุณ คือช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของผม ผมไม่อยากเป็นแบบนี้อีกต่อไป วันนี้ผมอยากสารภาพกับคุณ แค่อยากบอกคุณว่าผมรักคุณ เราเป็นแฟนกันเถอะ我们แปลว่าพวกเราค่ะ 已经จุดจุดจุด了แปลว่าแล้ว认识แปลว่ารู้จัก จีแปลว่ากี่ เหนียนแปลว่าปี จีเหนียนก็คือ สองถึงสาม ปีนั่นเอง知道แปลว่ารู้หรือแปลว่าทราบ มะแปลว่าไหมค่ะ ใช้ในประโยคคำถาม认识แปลว่ารู้จัก หนีแปลว่าคุณ เตอะแปลว่าของ เจ้อเซียแปลว่าเหล่านี้ รื่อจือแปลว่าวันเวลา ซื่อแปลว่าเป็น แปลว่าคือ หรือแปลว่าใช่我แปลว่าฉัน 这แปลว่านี่ หรือแปลว่านี้ 辈子แปลว่าชีวิตค่ะ จุ้ยแปลว่าที่สุด 难熬ก็คือยากลำบาก เตอะแปลว่าของ 时间แปลว่าเวลา我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่ เสียงแปลว่าอยาก 不想ก็คือไม่อยาก 再แปลว่าอีก 这样ก็คือแบบนี้ หรือว่าอย่างนี้ 下去แปลว่าต่อไป 了แปลว่าแล้ว 今天แปลว่าวันนี้ค่ะ我แปลว่าฉัน 要แปลว่าต้อง หรือว่าต้องการ 跟แปลว่ากับ 你แปลว่าคุณ 表白ก็คือสารภาพค่ะ 只แปลว่าแค่ หรือว่าเพียงแค่ 想แปลว่าอยาก 对แปลว่าต่อ 你แปลว่าคุณ 说แปลว่าพูด我爱你ก็คือผมรักคุณ หรือว่าฉันรักคุณนั่นเอง我们แปลว่าเรา หรือว่าพวกเราค่ะ เจียหว่างแปลว่าไปมาหาสู่กัน หรือว่าคบกันนั่นเอง ปะแปลว่าเถอะเป็นคำลงท้ายเสียงค่ะ我们已经认识几年了，你知道吗？认识你的这些日子是我这辈子最难熬的时间。我不想再这样下去了。今天我要跟你表白，只想对你说，我爱你，我们交往吧。แปลว่า เรารู้จักกัน สองถึงสาม ปีแล้ว คุณรู้ไหม วันเวลาเหล่านี้ที่รู้จักคุณคือช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตของผม ผมไม่อยากเป็นแบบนี้อีกต่อไป วันนี้ผมอยากสารภาพกับคุณ แค่อยากบอกคุณว่าผมรักคุณ เราเป็นแฟนกันเถอะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ สิบหก ประโยคภาษาจีน ขอเป็นแฟนค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชม 谢谢大家观看视频 แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ。